ชะนีอย่างเราไม่ใช่แต่ว่าจะขับเฉยๆเนาะเราต้องรู้จักดูแลห้องเครื่องรถของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสองนาทีกับชะนีรีวิววันนี้นะคะเหมือนจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับแท้แดงห้องเครื่อง อันนี้คือห้องเครื่องรถยนต์นะคะที่ชะนีอย่างเราไม่ใช่แต่ว่าจะขับเฉยๆเนาะเราต้องรู้จักดูแลห้องเครื่องรถของเราด้วยค่ะเอาอย่างแรกเลยแล้วกันนะมามาทางนี้ค่ะ นี่จ้าตรงนี้นะคะ น้ำมันเบรกค่ะสัญลักษณ์ตรงนี้มามาใกล้ๆสีเหลืองสัญลักษณ์แบบนี้นะคะกลมๆมีขีดแบบนี้นี่คือสัญลักษณ์ของน้ำมันเบรกค่ะแล้วแล้วเราจะดูแลยังไงเราดูแค่นี้ น้ำมันเบรกนะคะในหม้อพักตรงนี้เห็นไหมเขาจะมีขีดบอกระดับตรงนี้เป็นตัวหนังสือเล็กๆตัวนูนนะคะคำว่า max แล้วจะอยู่ข้างล่างนี้เป็นคำว่า min เราแค่ดูให้ระดับน้ำยาเขาอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ไม่สูงกว่าขีด max ไม่ต่ำกว่าขีด min นะคะแบบนี้ถือว่าปกติ นะคะถ้าเกิดว่าใช้งานไปแล้วน้ำยาเขาลดระดับลงนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะแต่อย่างที่บอกนะย้ำอีกครั้งว่าต้องไม่ต่ำกว่าขีดมินค่ะถึงเวลาจะเติมไม่ต้องเติมเองนะเข้าศูนย์ศูนย์บริการโตโยต้าเขาจะจัดการดูแลให้เราค่ะอ่ะดูอีกสักหนึ่งอย่างมาทางนี้เลยตัวนี้จ้า อันนี้ก็คือ ที่เติมน้ำที่ปัดน้ำฝนนะคะตัวนี้ง่ายที่สุดน่าจะเป็นอย่างเดียวที่น้ำยาที่เราต้องเติมเองนะคะเวลาเติมก็คือใช้น้ำสะอาดค่ะหรือว่าดีที่สุดคือน้ำดื่มที่เราดื่มนี่แหละสะอาดแน่นอนเนาะเติมขึ้นมาให้ถึงระดับของเขาได้เลยนะคะดูด้วยนะอย่าให้น้ำยาขาดเผื่อบางทีเวลากระจกหน้ารถของเราสกปรกเราจะได้ปัดทำความสะอาดได้เลยแนะนำใช้น้ำสะอาดด้วยเพราะว่าหัวฉีดที่ปัดน้ำฝนจะได้ไม่ตันค่ะไม่แนะนำพวกแชมพูสบู่นะคะไม่ต้องมาใส่เพิ่มแค่น้ำสะอาดก็เพียงพอแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันนะคะว่าชนีจะพาไปรีวิวอะไรอีกในห้องเครื่องตรงนี้ยังไม่หมดดูค่ะอุปกรณ์ยังมีอีกเยอะเลย คลิปนี้เจไปก่อนนะบาย